สวัสดีจ้าหนูมิกูนายโยเอค่ะ diva dayo ว่ามาแล้วครับทุกคนโอ้โห skin limited edition มิกูดาโยบอกเลยว่าโคตรเท่โอ้โห skin น้องโคตรน่ารักเลยครับทุกคนที่บอกเลยว่างานเผามากแต่เผาแบบนี้แหละผมชอบอะครับพูดไปเลยละกันเอาเว้ยกะไม่ถูกหนูกะไม่ถูกอะไม่เป็นไรอะไหมมิกูดาโยไล่ฆ่าหน่อยซิไปไหนจ้ากับตันเกเดียแล้วปาหินดักเลยจะไปไหนจ้าผลักไหมโอ้ยโดนผลักจริงด้วยเจ็บเลยเดี้ยอย่างนี้ต้องตามมา summon ลูกน้องแป๊บมาเร็วมิกู V1 V2 มาช่วยเราไล่ฆ่ากันมาไล่ฆ่าเขาเลยจะไปไหนจะเกขอไล่ตีสักทีสองทีหน่อยไปได้ไหมอ่ะเฮ้ยตีเอาไงเอายังไม่บล็อกหรอยังไม่บล็อกกับเพื่อนหรือว่ายังไงเอาผมปาหินดักเอาเรียบร้อยโดนข้าวหอมไปแล้วก็ตอนนี้เขาก็บล็อกผิดจังหวะงั้นผมพุ่งใส่เลยเนี่ยติดไฟ burning ไปก่อนละกันนะนายจะหนีไปไหนจะเพื่อนเอาไงจังหวะนี้แต่ละคนล้อมรอบผมแล้วว่าแล้วทุกคนทำไมติดพิษกันหมดเลยวะเนี่ยเอาแล้วผมก็ตีใครไม่โดนแล้วเขาก็วิ่งหนีไปจะไปไหนจะเกตมานี่สิคิดว่าจะได้กินพิซซ่าหรอใช่นายอาจจะได้กินแต่ผมให้อันนี้ไปก่อนละกันนะเอาเฮ้ยปลาไม่โดนกำแย่แล้วไม่ stamina ผมเหลือๆศูนย์แล้วอ้อยโดนจิ้มโอ้โห Sentinel เต็มเซิร์ฟเลยเกมนี้ Sentinel มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยแล้วเกตไปไหนแล้ววะเอาเฮ้ยเกตหายเกตไปไหนอะแป๊บนึงนะผมเดินหาเขาก่อนอะ1 2เอาเขาหายไปแล้วหายไปไหนอะเอาเฮ้ยผมตามหาเกตไม่เจอหูเกตไปนู่นเลยอะเกตทำไมเขาไปนู่นนะแต่เราก็พุ่งไปโอ้ยพุ่งไม่โดนเอาดีเอเลียนเดินมาเจอเอเลียนเฉยเลยงั้นมิกูขออนุญาตไล่ล่าเอเลียนเลยละกันนะเอาเกตหรือว่านายจะให้เราล่าเนี่ยผมปาหินไปก่อนโอเคน่าจะล่าง่ายแล้วและหลังจากนั้นก็ตีเขาหนึ่งทีป้อไปหนึ่งทีเรียบร้อยเหลือ6เท่านั้นอะเอาไงเกตเราจะฆ่านายได้ไหมอะขอฆ่านายหน่อยสิไม่นะพิซซ่าโอ้โหพิซซ่าได้เยอะเลยขนาดนั้นโอ้เขากลับมาแข็งแรงเลยครับทุกคนโอ้โหเรียบร้อยโอ้พุ่งไม่โดนแย่แล้วผมว่าผมกำลังจะตายโอ้ยโดน stun ต่อยอูเซิร์ฟดีโคตรทีมเวิร์กเลยครับทุกคนเอเลียมันเล่นทีมเวิร์กมากแย่แล้วพี่กูกำลังจะแพ้แล้วผมก็ต้องรีบล่าคนอื่นก่อนอ่ะเพื่อปาไปเรียบร้อยโดนนะครับผมเนี่ยแล้วก็ตีเขาซ้ำไปหนึ่งทีแล้วเอาไงดีตอนนี้ลงแล้วเฮ้ยเหลือเวลาแค่40วิหนูจะฆ่าใครทันไหมเนี่ยพลาดรอบเดียวเหมือนพลาดไปตลอดชีพเลยอ่ะพุ่งไปไม่โดนด้วยกลับไปนะเอเลียสมานี่สิเราขอล่านายหน่อยปาโอปาไม่ติดอีกชีวิตอ้อยโดนจิ้มอีกเซิร์ฟนี้มันจะโหดไปไหนวะเนี่ยโอ้ยไม่ทันแล้วเวลาเหลือน้อยแล้วผมต้องรีบแล้วเนี่ยปาไปโดนแล้วครับทีนึงแล้วผมก็ต้องล่าเขาแล้วต้อง speedrun ขอตีนายหน่อยเพื่อนขอฆ่านายหน่อยมิกูอยากฆ่ามิกูจะฆ่าแต่มิกูไม่รู้เหมือนกันว่ามิกูจะฆ่าทันไหมส่วน stamina ผมไม่เหลือแล้วด้วย stamina หมดแล้วแต่ผมพุ่งไปเรียบร้อยฆ่าได้แล้วหนึ่งคนแล้วจะเอายังไงจะทำให้ทุกคนเกิดได้หรือไม่ก็ต้องรอดูนี่ไอพาไปเรียบร้อยมีคนใช้ skill ผิดจังหวะงี้ได้เวลาตามผมแล้วผมจะไล่ตีเขาฆ่าให้หมดเลยอ่ะมาให้มิกูตัวนี้ไล่ฆ่าหน่อยซิมิกูไม่ไหวแล้วย่องการไล่ฆ่าคนนะเนี่ยตีโดนแล้วอีกหนึ่งทีโอ้ยโดนจิ้มอ่ะผมเกือบตายแต่ยังพอฆ่าเขาได้อยู่แล้วเขาก็ผลักไปหนึ่งทีแล้วผมก็พุ่งไปเพื่อปุ้มเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งไอ้พวกนี้ทำไมเหลือกันเยอะจังเลยเนี่ยแล้วผมกระดักแล้วก็ตีทูไทม์ทิ้งอะทูไทม์คนนี้น่าจะมีร่างสองแล้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดก็ใช่นะผมว่าเอาอะไรทูไทม์แมวเหมียวเนี่ยผมตีเขาทิ้งเลยอะแล้วก็ขอตีอีกรอบนึงนี่ไงแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ 5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆต้องสลัดบักขอขอบคุณร้านสลัดบักด้วยนะครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องผมนะครับผมขอบคุณสำหรับร้านสปอนเซอร์ดีๆนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมมาตอนนี้ผมเกิดแล้วผมไม่ไหวแล้วอ่ะขออนุญาตไล่ฆ่าทุกคนเลยละกันนะพุ่งไปเอาซวยพุ่งไม่โดนแย่แล้วอย่างนี้ผมจะพาเกมพลิกกลับมาได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูส่วนตอนนี้มิกูดีว่าดาโยขออนุญาตไล่ฆ่าก่อนเอานายจะใช้ step moonwalk เหรอเพื่อนไปเกิดใหม่ก่อนเลยละกันโอเคผมรู้แล้วว่าเขาอยู่นู่นนะค่อยๆเดินตามล่าไปก่อนละกันนะเกจะมาขวางทางเราจะไปฆ่าเจ้าพวกนั้นนะเนี่ยปาไปเลยแวร์เอเลียสเอเลียสไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนขออนุญาต summon ลูกน้องนะผมไม่มี stamina แล้วทูไทม์จะไปไหนอุ้ยผมเจอเอเลียสเก็บเอเลียสก่อนดีกว่าเอเลียสจ่าจะหนีไปไหนเอ่ยคือนี่แล้วผมก็พุ่งใส่เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ปล่อยทูไทม์ไปก่อนละกันผมไม่รู้ว่าทูไทม์ไปไหนแต่ผมจะล่าเกสอะเกสจะไปไหนจ้าปลาต้นข้าวหอมไม่โดนอะปลาต้นหอมแต่ไม่โดนเนาะเฮ้ยพิซซ่าไม่เขาได้พิซซ่าอีกแล้วอะกำล่ายากล่าเย็นจริงๆเลยเกสตัวนี้เพิ่มตีเอาตีไม่โดนนะครับผมไม่เป็นไรงานพุ่งไปเพิ่มบล็อกเอาเขาไม่บล็อกด้วยอะบล็อกได้แล้วมั้งเพื่อนบล็อกเร็วเพื่อบล็อกเร็วไม่บล็อกด้วยงั้นผมก็ต้องตีสวนแล้วแหละเออตีอ่ะเรียบร้อยแล้วเขาสวนแล้วผมก็สวนกลับนี่ติดไฟ burning ไปก่อนละกันนะคิดว่าจะหนีเราพ้นจริงๆเหรอเพื่อนเนี่ยปาไปเรียบร้อยติด slowness นายหนีไม่พ้นแล้วเพื่อนนายไม่มี skill เอาตัวรอดแล้วจับได้แล้วตายซะเถอะเฮ้เฮ้มิกูได้ไล่ฆ่าคนแล้วดีใจจังเลยอ่ะ fun fact นะครับทุกคน skin มิกูดาโยของ skin coolkid skin นี้เป็น skin ที่บอกเลยว่าตัวละครมิกูด่าโคตรหยาบอ่ะคนดูเป็น skin ที่พูดโคตรหยาบแต่บอกเลยว่าน้องนั้นด่าสะใจมากผมโคตรชอบเลยเฮ้ยแล้วคน survivor อยู่ในนั้นกันหมดใช่ไหมงั้นผมก็ปล่อยพิซซ่าเดลิเวอรี่ดักแล้วกันผมเชื่อมั่นในพิซซ่าผมนะว่ามันจะดักได้มาดูกันว่าจะดักได้ไหม1 2 3จะเอ๋มีใครอยู่ตรงนี้ไหมจ๊ะเอา noob อยู่ไหนเอ่ยเอ้ยเพลงขึ้นแต่ไม่เจอตัวคืออะไรเอาเฮ้ยไปไหนแล้วซวย43วิผมจะไปฆ่าใครทันวะเนี่ยเอาแล้วลูกน้องโอ้โหลูกน้องไม่ดักลูกน้องติด bug เอาดีชีวิตนี้เซ็งลูกน้องติด bug แล้วผมจะหา sur ที่เหลือยังไงวะเนี่ยซวยแล้วอะ sur ที่เหลืออยู่ในการเหลือเวลาแค่นี้ผมจะฆ่าใครได้วะเนี่ยโอ้ยพิซซ่าเดลิเวอรี่ติด bug ถูกเวลาผมเดินหามันเลยตรงนี้ไม่มีใครด้วยแย่แล้วไม่นะมิกูกำลังจะแพ้ช่วยมิกูด้วยมิกูหาใครไม่เจอเลยมิกูหาใครไม่เจอเลยเขาไปไหนกันหมดวะเนี่ยทางนั้นหรือเปล่าพุ่งไปหาเลยจ้าเอ๋มีใครอยู่นี่ไหมต่อให้เจอก็ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเขาหายไปไหนหมดวะเนี่ยวิ่งหาเต็มเซิร์ฟเลยโอ้โหอยู่นู่นก่อนจะเจอนายวิ่งรอบบ้านเลยเพื่อนหาตัวเขาไม่ทันนะเสียดายอ่ะมิกูแพ้เลยอะไรเดี๋ยวมิกูมาตาแรกมิกูก็แพ้เลยมิกูเศร้านะเนี่ย skin limited ทั้งทีอ่อนให้หนูหน่อยก็ได้นะพี่มิกูมิกูบี้ มารอบนี้ได้เป็นมิกูตัวน้อยอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้จ้าเราคืนดีว่ามิกูเองอ่ะไหนอยู่ไหนกันจ้าดีว่าดาโยมาแล้วจ้าอยู่ไหนกันเอ่ยทำไมหายไปกันหมดเลยอ่ะเอาเฮ้ยทั้งเซิร์ฟหายไปไหนกันหมดไม่ได้ผมไม่เห็นใครเลยอุ้ยเห็นเงาใครสักคนแล้วว่ากำลังเหมือนปักหมุดอยู่หรือเปล่านะแอบเดินไปหาหน่อยสิเหมือนจะใช่นะทรงนี้หวัดดีจ้าจะเอาไงเอ่ยเพื่อนยากแป๊บนึงนะผมว่าผมล่าดูเซกานี่ว่ะตีไฟ burning ไปก่อนละกันเนาะดูเซกาจ้าจะไปไหนจ้าอุ้ยนี่ไงอุ้ยเปิดบาจิ้มเลยเหรอใจร้ายจังเลยนะแล้วดูเซกาจะไปไหนจ้านี่ไงผมตีเอาตีไม่โดนได้ไงไปเมื่อกี้เอางงเอาเฮ้ยตีไม่โดนเฉย ตีไม่โดนได้ไงกันโอเคตีโดนแล้วมานี่ซีพี่ฟักทองจับได้แล้วแอะฮ่าฮ่าโดนซะเรียบร้อยเก็บไปได้แล้วครับหนึ่งรายอ่ะและที่เหลืออยู่ไหนกันหน้าวิ่งตามหาก่อนอ่ะโอ้ยพิซซ่าบอกว่ามีคนอยู่ตรงนู้นหนึ่งคนนั่นไงเจอแล้วอะไรอ่ะทูไทม์หรอสวัสดีจ้าทูไทม์แล้ว oh my god ทำไมทูไทม์เยอะจังเลยเซิร์ฟนี้อะไรอ่ะเอาจะจิ้มเราเหรอจิ้มเราสิเอาไงเพื่อนเอาเรียบร้อยมีคนพลาดอีกหนึ่งมีคนพลาดไปหนึ่งแล้วผมก็ติดไฟ burning ให้เขาไปก่อนละกันเนาะแล้วจะไปไหนจะเพื่อนมานี่สิมาให้มิกูตัวน้อยไล่ฆ่าหน่อยหนูนั่นแค้นอ่ะหนูแค้นแค้นมากด้วยเว้ยอะไรเพื่อนโอ้โหเปิดมาจะจิ้มเราอย่างเดียวเลยดูสิคนรอบตัวหนูจ้องจะจิ้มหนูอย่างเดียวเลยอ่ะเรียบร้อยแล้วก็โดนผมดักถูกจังหวะด้วยจะไปไหนอะรอบนี้หนีไม่รอดอ่ะนะทูไทม์ทูไทม์จะไปทางไหนดีอุ้ยจะล่อซ่อนทางนั้นเหรอโอ้โดนจิ้มเฉยเลยอ่ะเฮ้ยดูโดนแกล้งอ่ะเอ้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องรีบไปฆ่าทูไทม์ก่อนทูไทม์จะไปไหนจับได้แล้วลาก่อน bye bye เฮ้เก็บไปได้หนึ่งคนแล้วอ่ะโอเคตายไปอีกสองอ่ะแล้วตอนนี้ที่เหลืออยู่ไหนกันเอ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนนั้นหนึ่งคนใช่ไหมอ่ะผมก็ต้องเล่นทีเผลออ่ะจะไปไหนจะทูไทม์ไปพุ่งเลยอ่ะนี่อ่ะติดไฟ burning ไปก่อนอ่ะโดนดินสอจิ้มไปซะจะไปไหนจะเพื่อนเราปาดักหูดักเยอะไปหน่อยขอโทษเราดักเยอะไปอะไรเพื่อนจะจิ้มหลังเหรอไม่ให้ง่ายๆหรอกนะ bye bye ลาก่อนเพื่อนวี่เรียบร้อยเฮ้เฮ้จะฆ่าหมดเลยอ่ะมิกูเข้าสู่ช่วงล่างเกี่ยวกาดมิกูอะไรวะเร็วมิกูอยากจะฆ่าคนโดย forsaken ให้หมดเกลี้ยงเลยอ่ะแล้วทูทาคนนี้จะเอายังไงโอ้ยจิ้มเราอย่างนี้เจ็บนะเนี่ยเฮ้ยหนูเจ็บจังเลยอ่ะเนี่ยหนูตีคืนเลยหนูเจ็บนะเนี่ยอย่างนี้ต้องพุ่งใส่อ่ะพุ่งลาโอ้ยพุ่งไม่โดนเออไม่ชอบเล่น coolkid อย่างเดียวคือพุ่งพลาดแล้วพลาดเลยแล้วพลาดโคตรไกลด้วยครับคนดูนี่แหละข้อเสีย coolkid แต่ถ้าโดนเมื่อไหร่บอกเลยจะเป็นตัวที่โคตรอันตรายอ่ะแล้วทูทาเราจะหนีไปไหนจ๊ะเนี่ยแล้วก็จับได้แล้วลาก่อน bye bye ลาก่อนเรียบร้อย last man standing อ่ะเอ๊ะกำลังปั่นไฟเพลินๆอยู่เลยเหรอมาให้พี่กูล่าหน่อยซีพี่กูมาแล้วจะจ้าจะหนีไปไหนอะเชลสกี้ขึ้นไหมอ่ะปึ๊บปึ๊บลงเอาโอเคงั้นผมก็ดักเลยละกันโอ้ยโอ้โหติดเขื่อกำถ้าไม่มีกำแพงนะเมื่อกี้ผมก็ปาโดนแล้วเมื่อกี้พุ่งไปโดนแล้วแล้วเอาไงเชลสกี้อาปาดักโดนเรียบร้อยติด slow ไปก่อนละกันเนาะแล้วจะเอายังไงจะวิ่งไหมอ่ะหนึ่งสองสามฟัน stun แน่นอนปุ๊บเอาเรียบร้อยตันเรียบร้อยผมรู้ทันเสียใจด้วยเพื่อนเราโดน stun มาบ่อยจนเรารู้ทันแล้วว่าจะไปไหนจ้านี่ตีซ้ำไปอีกหนึ่งทีอะหมันไส้อะคิดว่าจะหนีพ้นจริงๆหรอนี่ไงเอาให้ไม่โดน มิกูตาสั้นนะมิกูสายตาสั้นปามพุ่งไปไม่โดนเฉยเลยแล้วเขาไปไหนแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้าแบบอ๋อเนี่ยเจอแล้วจะไปไหนนี่โดน slow เน็ตไปก่อนละกันนะแล้วตอนนี้ stamina ผมก็หมดแล้ว summon ลูกน้องเลยละกันให้ลูกน้องช่วยล่าและตอนนี้เขาก็มาแล้วจะหนีไปไหนจ้าหนูรู้ว่าหนูว่าพี่ยังไม่มีดาบใช่ไหมพี่ยังไม่มีดาบใช่ไหมพี่ยังไม่มีดาบเอาซวย stamina ผมเฮ้ยทำไปเล่นจะแพ้นะเนี่ยจะแพ้หรือเปล่าโอเคไม่แพ้จับได้ก่อนอะลาก่อน bye bye โว้โว้ฉากจบใหม่ coolkid ครับทุกคนโหโคตรสวยอะเฮ้ยฉากจบ coolkid แบบใหม่ก็เท่เกินอ้ายเฟี้ยวจัดมีกูมีกูอูอียูแหลก my name is มีกูโอเคได้เวลาไล่ฆ่าคนแล้วว่าคนอยู่ไหนกันนะมิกูอยากจะไล่ฆ่าคนจังเลยอะมองซ้ายมองขวาไม่เห็นใครเลยอะเอ้ยทำไมตานี้ไม่เจอคนเลยวะเนี่ยอุ้ยเจอแล้วว่าอันนี้ปลาต้นข้าวหอมอะปลาต้นหอมใส่เขาอะแล้วจะไปไหนฮะเอเลียนมาที่สีจะไปไหนอะเอา AFK เหรอเพื่อนนี่ไงงั้นผมก็จัดการในคน AFK แล้วกันนี่ไงไล่ฆ่าคน AFK ก่อนเลยเป็นยายเถื่อนจริงบอกเลยมิกูที่นี่โคตรเถื่อนอะเปิดมาเห็นคน AFK ปุ๊บเก็บก่อนเลยอะโอ้โห ดจัดเอาแล้วเอาอะไรต่ออู้ดูสิการสองคนเลยเนี่ยเอา zap ไม่โดนนะเพื่อนเอาไงดีอะ zap ไม่โดนนะอาติ slowness ไปก่อนละกันเนาะจะได้ไล่ฆ่าอย่างง่ายๆอ่ะนี่อ่ะตีไปก่อนสักทีอ่ะแล้วก็ขออีกทีนึงได้ไหมอ่ะแล้วเอาไงดูเซกาจะมาบล็อกให้เพื่อนเหรอไม่น่าง่ายนะเอาเฮ้ยแล้วผมพุ่งพลาดอ่ะแย่แล้วเฮ้ยเมื่อกี้ผู้สาห์ไล่ล่าง่ายแล้วกลายเป็นยากเลยทีนี้เอาดูเซกาไม่หนีเหรอถ้านายไม่หนีนะก็ต้องเจ็บเป็นเพื่อนดูเซกาอีกคนนะเอาแล้วจังหวะนี้เอาไงดีพุ่งไปปุ๊บโดนตี slowness ไปก่อนอ่ะจังหวะนี้ดูเซกาคนไหนจะเป็นคนเสียสละนะนายเหรอโอเคลาก่อนบ๊ายบายลาก่อนเฮ้เฮ้เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งนะครับผมดูเซกาตายแล้วเมื่อกี้ผมเห็นดูเซกาอีกคนนี่จับได้แล้วบ๊ายบายลาก่อนพี่ปูวี่มิกูชอบที่จะเล่นกับ FC กับแฟนคลับจังเลยอ่ะแฟนคลับมิกูแต่ละคนน่ารักมากเพราะฉะนั้นมิกูก็จะบีบคอทุกคนให้หมดเลยอ่ะดูทางจะไปไหนเอ่ยเพื่อนเนี่ยผมปาไปไม่โดนด้วยแล้วนายจะหนีไปไหนจ๊ะปึ๊บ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 เอาไม่ stun เราด้วยเหรอไม่ stun เหรอปึ๊บปึ๊บเอาโดนได้ไงแม่อุตส่าห์หันหน้าหนีแล้วว่าโดนเฉยเลยโอเคโดนก็ได้ดูทามานี่หน่อยสิเพื่อนยากจะหนีไปไหนเอ่ยฮึบเนี่ยแล้วผมพุ่งไปติดไฟ burning ไปก่อนละกันนะจ๊ะหนีไปไหนจ๊ะทูทาเราร้านเป็นพวกเดียวกันแล้วนะปาหินไปเรียบร้อยปาโดนด้วยขอตีสักทีได้ไหมปั๊บจับได้แล้วบ๊ายบายเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งวิ่โยนทิ้งเลยอ่ะและเหลืออีกแค่2คนสุดท้ายเท่านั้นนึกกับเอเลียสกันเหรอน่าจะเป็นตัวล่ายากกันทางนั้นเลยโอ้ยนั่นไงเจอเอเลียสแล้วอะเอเลียสจ๋าขอไปหาหน่อยนะยานี่ไงพุ่งติดไฟ burning โดนด้วยอ่ะจะหนีไปไหนจ้าเอเลียสขอปาดักนี่แล้วก็โดนด้วยจะไปไหนขอตีหน่อยเอิบจับได้แล้วบ๊ายบายลาก่อนฮ่าฮ่าฮ่า last man standing by นูพุ้ยเขาบีบ็อกซี่โคล่าแย่แล้วรู้สึกว่าคนสุดท้ายเหมือนจะล่าไม่ง่ายหรือเปล่าดูทรงน่าจะเป็นงั้น oh my god มิกูดีว่าดาโยรู้สึกกลัวสุดๆเลยแล้วเขาก็หายไปแล้วไงคนดูเขาหายตัวได้เฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ยเอาเฮ้ยหายจริงหายไปเลยหายไปไหนวะโอ้ไม่ชอบล่านูตอน last man standing เพราะงี้แหละเพราะผมหาตัวเขาไม่เจอเอาซวยทางนู้นเหรอทางนู้นได้ไงอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเดินหาเขาก่อนอ่ะเขาไปไหนแล้วดิอ่ะไหนอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะซวยเวลาเหลือน้อยแล้วด้วยอ่ะทางไหนเว้ยผมหาเขาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยครูคิดบอกว่าทางนี้ไม่ใช่แล้วเพื่อนทางไหนอ่ะทางไหนหาไม่เจออยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเขาเดินไปไกลมากครับทุกคนโอ้โหเดินไปไกลมากเวลาจะหมดแล้วยังไม่เจอตัวเขาเลยเขาอยู่นี่เหรอโอ้เขาอยู่นี่ผมเจอเขาแล้วจะหนีไปไหนเพื่อจะหนีไปไหนพุ่งไปโอ้โหไม่โดนเรียบร้อยไม่รอดฆ่าเขาไม่ทันแน่ๆเพราะว่าเราหาตัวเขานานมากโอ้โหนูบนายนี่นะเป็นยากกับ007ได้เลยอะถ้าจะซ่อนตัวเก่งขนาดนี้อะไม่นะมิกูตามไม่ทันแล้วขอโทษเมื่อกลับมาหามิกูก่อนนะเขาขอโทษนะเตงนี่อะตีโอตีไม่โดนอะเรียบร้อยครับ GG อะมิกูฆ่าไม่ทันนะจบเกมอะโอเคข้อสรุปของ skin นี้ก็รวมๆประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเป็น skin limited ที่ไม่สามารถหาซื้อได้แล้วหาซื้อได้อีกทีก็คือวันที่ 31 สิงหาคมนั่นเองนะครับทุกคนเป็น skin ที่บอกเลยว่าโคตรดีเลยครับผมบอกเลยว่าอย่างปั่นอย่างเท่อย่างตึงอะ